สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ 7 เมษายน 2564 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,556.56 จุดนะครับ ลดลงไป 23.10 จุด หรือว่าติดลบไป 1.46% มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ ค่อนข้างหนาแน่นทีเดียว 100,000 กับอีก 7,000 ล้านบาทเศษ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการปรับลงแรงตั้งแต่เปิดตลาดเลยนะครับ ซึ่งได้แรงกดดันนะครับ มาจากเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในรอบใหม่นะฮะซึ่งก็พบในหลายพื้นที่ของกรุงเทพชั้นในด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่มีผู้คนไปค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เห็นการแพร่ระบาดนั้นไปยังหลายกลุ่มหลายบุคคลเลยทีเดียว โดยในวันนี้นะครับทางด้านของศบคเองก็มีการรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ 334 รายด้วยกัน แบ่งเป็นการระบาดในประเทศนะครับ 174 ราย มาจากการตรวจเชิงรุก 153 ราย แล้วก็มาจากต่างประเทศ 7 รายด้วยกัน โดยที่ทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะครับในวันนี้ก็จะมีการประกาศมาตรการเพิ่มเติมนะครับ ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดในเย็นวันนี้นั่นเอง ส่วนทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมานะครับ ก็ได้แรงหนุนนะครับมาจากการที่ทางด้านของ IMF นั้นมีการปรับเพิ่มประมาณการ GDP ของโลกนะครับในปีนี้ขึ้นมานะก็ คาดว่าจะเติบโตได้นะครับ 6% ด้วยกันนะครับ ก็ดีขึ้นกว่าการประเมินของเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ที่อยู่ที่ 5.8% ซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็น sentiment หนุนทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่ายกเว้นบ้านเรานะที่เจอประเด็นปัญหาในประเทศนั่นเอง โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นแรงในวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่มของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์ แล้วก็กลุ่มเกษตร ส่วนกลุ่มที่ ปรับลงแรงในวันนี้มีหลายกลุ่มเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับ กลุ่มท่องเที่ยวโรงแรม กลุ่มขนส่ง กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มสื่อบันเทิง กลุ่มการเงิน และก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์นั่นเองครับ โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับ ก็ต้องเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการแพร่ระบาดในระลอกใหม่นะครับของโควิด -19 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านของ STGT วันนี้บวกขึ้นมา 6.55% ด้วยกันนะครับก็ ทางด้านของอุปสงค์ถุงมือยาง ยังคงอยู่ในระดับสูงอยู่นะฮะแล้วก็มีการแพร่ระบาดเพิ่มเติมตรงนี้มาอีกนะครับก็ยิ่งเป็นปัจจัยหนุนนะครับทางด้านของ ผลการดำเนินงานนะครับแล้วก็หนุนราคาหุ้นวันนี้ให้ปรับขึ้นไปได้ค่อนข้างแรง ส่วนทางด้านของทีรับวันนะครับวันนี้ก็ขึ้นมาแรงเช่นกัน 8.26% แล้วก็ STA นะฮะก็ขึ้นมา 4.79% ทางด้านของ Com7 นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมา 5.91% ด้วยกันนะครับก็กระแส Work from Home นะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นปัจจัยที่มาช่วยหนุน ทางด้านของกระแสสินค้า IT นะครับให้ กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ส่วนทางด้านของ Stark นะครับวันนี้บวกขึ้นมา 3.65% ด้วยกัน ก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการคาดการณ์นะครับว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 1 ปี 64 นี้จะออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของ SVI วันนี้บวกขึ้นมา 4.08% แล้วก็ CCET นะครับบวกขึ้นมา 7.63% ด้วยกัน ก็มาจากอุปสงค์ทางด้านของตัว Semiconductor นะครับที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอยู่นั่นเองครับ ส่วนทางด้านของ Demco วันนี้บวกขึ้นมา 5.59% ด้วยกัน ก็คาดการณ์กัน ว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในปี 64 นี้นะครับก็น่าจะเป็น ปีที่ดีที่สุดในรอบ 3 ปีเลยทีเดียวซึ่งก็หนุนให้ราคาหุ้น Demco วันนี้ปรับขึ้นไปได้ค่อนข้างจะ โดดเด่น ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็มีทางด้านของ Delta ครับวันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 4.49% ด้วยกันนะครับก็ หลังจากที่ ราคาหุ้นนั้นปรับขึ้นมาต่อเนื่อง 3 วันทำการด้วยกันนะครับวันนี้ราคาหุ้น Delta ก็เลย มีการปรับตัวลงไปค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของหุ้น ที่เป็นธีม reopening นะครับวันนี้ก็ปรับลงแรงกันเรียกว่าแทบจะทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง AOT นะครับราคาหุ้นนั้นติดลบไป 3.66% แล้วก็ CRC นะครับติดลบไป 4.14% CPN ติดลบไป 4.05% MBK ติดลบไป 4.76% M ติดลบไป 4.15% AWC ติดลบไป 2.40% เอราวัณติดลบไป 2.69% แล้วก็ Centel ติดลบไป 6.65% นะครับซึ่งก็จะเป็นทั้งหุ้นสนามบินนะครับหุ้นห้างสรรพสินค้านะครับ หุ้นร้านอาหารนะแล้วก็หุ้นโรงแรมนะครับที่ ล้วนแต่เป็นหุ้นในธีม reopening นะครับช่วงก่อนหน้านี้ก็ปรับขึ้นมาแรงนะฮะวันนี้พอเจอกระแสเรื่องของการแพร่ระบาดอีกครั้ง ก็เลยปรับลงไปแรงเช่นกัน ส่วนทางด้านของ AEON นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป 5.13% MTC ลงไป 3.30% แล้วก็สวัสด์ลงไป 3.22% ด้วยกันก็อันนี้ปรับ ลงนะครับเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ราคาหุ้นเองก็มีการเก็งกำไรกันนะครับตาม เรื่องของตัว ความต้องการสินเชื่อนะครับที่เติบโตกันขึ้นมานั่นเอง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ